ต่อเนื่องฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2561 นะคะ นี่ค่ะฉบับนี้ เพราะว่าเวลาการเบิกจ่าย เวลาการดำเนินงาน รูปแบบการจัดกิจกรรมเราต้องดูตัวนี้เป็นแนวทางนะคะ ซึ่ง วิธีการ จัดการศึกษาต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 รูปแบบนะคะ 4 รูปแบบก็คือมี 1 กลุ่มสนใจ กลุ่มสนใจ บ่เกิน 30 ชั่วโมงนะคะ 2 รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพตั้งแต่ 31 ชั่วโมงขึ้นไป 3 รูปแบบกิจกรรมฝึกอบรมประชาชนนะเจ้า 4 รูปแบบการเรียนรู้รายบุคคล ซึ่งรายละเอียดเนื้อหาเนี่ยเรา น่าจะศึกษามาพองละ แต่ว่าที่อยากจะให้ดูก็คือ ท้ายเล่มอ่ะก็จะมีแบบฟอร์มกศนตน ได้ตัน สังเกตก็เจ้าว่าข้างท้ายเล่มก็จะมีแบบกศนตน 1 ถึง 30 อันนี้นะคะ ซึ่งแบบเนี้ย เราจะต้องไปใจ ใน SAR ของเราต้องมาคิดคะแนนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปดูคนเดียวเนาะ ว่า 30 แบบเนี่ยมีอย่างพองนะคะเนาะ มันเยอะขนาดเลยเจ้าตั้งแต่ใบสมัครผู้เรียนใบสมัครวิทยากรนะคะเนาะใบสมัครวิทยากร ใบสมัครวิทยากรเนี่ยตอนตีท่านผอ.คนึงนิด เปิ่นยังเป็นรองอยู่นี่เปิ่นบอกว่าถ้าใบสมัครวิทยากรเนี่ยอยากจะฮื้อแนบเกียรติ ใบเกียรติบัตรโล่รางวัลอย่างที่เปิ่นได้รับ ซึ่งถือว่าเปิ่นมีความรู้มีความเชี่ยวชาญที่จะมาเป็นวิทยากรด้านอาชีพของเขาด้านพัฒนาสังคมด้านทักษะชีวิตด้านเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันเนี้ยเป็นหลักประกันยืนยันซึ่งถือว่า เปิ่นเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่จะมาให้ความรู้กับผู้เรียนได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูหันกันเนาะว่าเราได้ทำตามแบบกศนตน ตามนี้ก่อนนะคะ มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่องนะคะประกอบด้วย3มาตรฐาน 17 ประเด็นการพิจารณานะคะ มาตรฐานที่1ก็คือคุณภาพผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง อันนี้มี50คะแนนซึ่งเป็นคะแนนที่เยอะที่สุด นะคะ มาตรฐานที่ 2 คุณภาพการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง 20 คะแนน มาตรฐานที่ 3 คุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา 30 คะแนนนะคะ จะเห็นว่า 3 มาตรฐานเนี้ย คุณภาพของผู้เรียนถือว่าเป็นคะแนนที่เยอะเยอะมากนะคะ ประเด็นการพิจารณานะเจ้า ประเด็นที่ 1.1 นะคะ ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง มีความรู้ความสามารถ และหรือทักษะ และหรือคุณธรรมเป็นไปตามเกณฑ์การจบหลักสูตร อันนี้ก็เป็นหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่เราต้องจัดทำทุกหลักสูตรอยู่แล้วนะคะ ประเด็นที่ 1.2 ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้หรือประโยชน์ ใช้บนพื้นฐานค่านิยมรวมของสังคมนะคะค่านิยมรวมของสังคมเนี่ยเปิดบันทึกไว้ในการศึกษาแห่งชาติกับเดี๋ยวเราจะไปดูเห็นกันว่าค่านิยมเนี่ยประกอบด้วยอย่างพ้องนะคะ 1.3 ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้จนเห็นเป็นประจักษ์หรือตัวอย่างที่ดี อันนี้มาตรฐานที่ 2 นะคะ คุณภาพการจัดการศึกษาต่อเนื่องมี 5 ประเด็นนะคะ 2.1 หลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องมีคุณภาพ ประเด็นที่ 2.2 วิทยากรการศึกษาต่อเนื่องมีความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ตรงตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง 2.3 สื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 2.4 การวัดและประเมินผลผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง 2.5 การจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องที่มีคุณภาพ มาตรฐานที่ 3 นะคะ คุณภาพการบริหารจัดของสถานศึกษานะคะ อันนี้ประกอบด้วย 9 ประเด็นการพิจารณานะคะ อันนี้คือรวมกันหมดเลยใช่ตัวเดียวกันนะคะ ก็จะมี 9 ประเด็นนะคะ ข้ามไปเนาะเดี๋ยวท่านผอ.สมเด็จเปิดจะมาชี้แจงนะเจ้า มาตรฐานที่ 1 นะคะ คุณภาพผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง ค่าน้ำหนักของมาตรฐานเนี่ยมี 50 คะแนนนะคะเปิ่นบอกว่าพิจารณาจากผลการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งเป็นความรู้ความสามารถและหรือทักษะหรือคุณธรรมของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องที่เป็นไปตามจุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์ของหลักสูตรรวมทั้งสามารถนำไปใช้หรือประยุกต์ใช้ในชีวิต การดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม บนฐานค่านิยมส่วนร่วมของสังคม นะเจ้าซึ่งเปิ้นบอกว่า คือนับ หลักสูตรตี เฮาทำ ตั้งแต่6ชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งส่วนใหญ่อ่ะเฮาทำ6ชั่วโมงอยู่แล้วก็เจ้าตั้งแต่ พัฒนาอาชีพบ่เกิน30ชั่วโมงก็จะมีอยู่ เนาะค่ะแล้วก็ชั้นเรียนวิชาชีพบ่เกิน31ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่เฮาทำอ่ะมันเกิน6ชั่วโมงอยู่แล้วถ้ามาถึง6ชั่วโมงเฮาบ่ต้องมานับ เฮานับเฉพาะกิจกรรมที่เฮาทำเกิน6ชั่วโมงนะคะ กิจกรรมที่เป็นการศึกษาต่อเนื่องนะคะก็จะมี พัฒนาอาชีพ หมายถึงการศึกษาเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและทักษะในการบริหารอาชีพของบุคคลเพื่อให้บุคคลสามารถเข้าสู่อาชีพสามารถ ประกอบอาชีพหรือพัฒนาอาชีพของตัวเองได้โดยพิจารณาถึงความต้องการในการเรียนของแต่ละบุคคล กิจกรรมที่2นะคะการพัฒนาทักษะชีวิตหมายถึงการศึกษาที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้เจตคติและทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน เพื่อให้บุคคลสามารถเผชิญสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะเจ้าซึ่งกิจกรรมเนี่ย ที่ประเดี๋ยวนี้ที่เป็นสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็คือสถานการณ์โควิดที่ตอนนี้ก็จะมารอบ2แล้วนะเจ้า เพราะว่าพม่าเนี่ย เปิดกำลังเข้าเฟส2แล้วก็มีการระบาดเยอะนะเจ้าปิดชายแดนกันไปเยอะละต่างๆนั่นก็รู้สึกว่าเปิดก็จะ ปิดมือเข้าเลยนะคะของเฮาก็ปิดเหมือนกันนะคะ ค่ะกิจกรรมที่3นะคะการพัฒนาสังคมและชุมชนค่ะคือเป็นการศึกษาที่บูรณาการความรู้และทักษะจากการศึกษาที่ผู้เรียนมีอยู่หรือได้รับจากการ เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษานอกระบบแล้วนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาสังคมและชุมชน อย่างยั่งยืนโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายและใช้ชุมชนเป็นฐานในการพัฒนาการเรียนรู้ของคนในชุมชน เนี่ยค่ะต่อไปก็จะเป็นค่ะตีตะกี้ที่อู้ถึงว่า กิจกรรมที่จะต้องเอาค่าฐานนิยม ผลของการกิจกรรมของทั้ง 3-4 กิจกรรมนะคะ จะต้องมีค่านิยมส่วนรวมของสังคม เพราะว่าเปิ่นถูกบรรจุในการศึกษาแห่งชาติ แล้วเราจะต้อง เอามาคิดตัวเองนะเจ้าว่ากิจกรรมของเราเนี่ยอยู่บนค่า นิยมส่วนรวมของสังคมกอซึ่งเปิ่นฮื้อความหมายของค่านิยมรวมของสังคมว่าหมายถึงความเพียรอันบริสุทธิ์ความพอเพียงวิถีประชาธิปไตยและความเท่าเทียมเสมอภาคนะเจ้าโดยความเพียรหมายถึงความอดทนมุ่งมั่น ทำสิ่งใดๆให้เกิดสำเร็จอย่างไม่ย่อท้อต่อความลำบากเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองส่วนรวมสังคมชุมชน ประเทศชาติ ความพอเพียงหมายถึงการมีความสมดุลรอบด้านทั้งความรู้คุณธรรมและทักษะโดยคำนึงถึงความสมดุลทั้งประโยชน์ต่อตนเองชุมชนและสังคม วิถีประชาธิปไตยหมายถึงการยึดมั่นในการมีส่วนร่วมการเคารพกติกาสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและสามารถอยู่ร่วมกันในสังคม พหุวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุข ความเท่าเทียมเสมอภาคหมายถึง การเคารพความแตกต่างและการให้ความสำคัญแก่ผู้อื่นโดยปราศจากอคติแม้มีสภาพความแตกต่างกันทางเศรษฐกิจสังคมเชื้อชาติถิ่นที่อยู่วัฒนธรรมและความสามารถ เดี๋ยวเปิดในเล่มด้วยก็ได้นะคะ ในเล่ม จะเริ่มประเด็นการพิจารณานะคะ การศึกษาต่อเนื่องนะคะจะเริ่มตั้งแต่หน้า65นะคะ ค่ะประเด็นการพิจารณา อันนี้หน้า67แล้วนะเจ้าประเด็นการพิจารณาที่ 1.1 นะคะผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องมีความรู้ความสามารถและหรือทักษะและหรือคุณธรรมเป็นไปตามเกณฑ์การจบหลักสูตร อันนี้ค่าน้ำหนักอยู่ที่10คะแนนนะเจ้า เป็นบอกว่าพิจารณาจากผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องที่มีความรู้ความสามารถและหรือทักษะ คุณธรรมเป็นไปตามเกณฑ์การจบหลักสูตร อันนี้ก็คือ นับชั่วโมงนะเจ้าตั้งแต่6ชั่วโมงขึ้นไป นะคะ เสร็จแล้วเฮาก็เมื่อเฮาสมมุตินะเจ้าว่าเฮามีนักศึกษาการศึกษาต่อเนื่องทั้ง 3-4 กิจกรรมเนาะมีทั้งหมดอยู่200 คนสมมุติเนาะสมมุติเฮามีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนกับเฮาเนี่ย200 คนแต่ว่าพอจบแล้วจบแค่180แม่นก็ค่ะ180ก็ถือว่าเป็น 90% แม่นก็เจ้า เฮาก็มาเทียบยังยัดตะยังเพื่อที่จะเอาคะแนนนะคะ ตะกี้เฮาบอกว่าเฮามีนักศึกษาอยู่200คนแต่ว่าจบแค่180เป็น 90% แม่นก็ค่ะ 90% ค่าน้ำหนักเท่ากับ10คะแนน เฮาก็ไปคูณ90คูณ10นะคะหาร100นะเจ้า พอหารแล้วเฮาได้อยู่9คะแนน ซึ่งพอไปเทียบกับคะแนนนะคะเทียบกับคะแนน เปิ่นบอกว่าช่วงระดับคุณภาพก็จะมีกำลังพัฒนา ระดับคะแนนก็ตั้งแต่ 0.00 ถึง 4.99 อันนี้คือกำลังพัฒนานะคะ ระดับปานกลางเนาะช่วงคะแนนตั้งแต่ 5.00 ถึง 6.25 นะคะระดับดีช่วงคะแนน 6.26 ถึง 7.50 ระดับคุณภาพดีเลิศช่วงคะแนน 7.51 ถึง 8.75 ระดับคุณภาพยอดเยี่ยมช่วงคะแนน 8.76 ถึง 10.00 ตะกี้เฮาได้9คะแนนเฮาอยู่ในระดับอย่างเจ้า ยอดเยี่ยมนะคะเนาะแสดงว่าเฮามีคุณภาพนะเจ้าอยู่ในระดับยอดเยี่ยมนะคะ อันนี้จบในประเด็น 1.1 เข้าใจก็เจ้า